เมนูวันนี้ก็ น้องเขาได้ปูแป้นมาเยอะเลย เนี่ยเขาคัดแต่ตัวเมียเขาแช่น้ำปลามาให้เสร็จเลย อย่างดี เนี่ย ตัวเมียล้วนนะไข่แดง
Wow.
มันจังหวะมันนะนึกว่ามันจะหมดแล้วมันมีลมไงมีลมโชย นี่ยำประมาณ เกือบครึ่งโลสามขีด เด็กชอบกินกัน ใส่มะม่วงแครอท แต่ไม่ยำเดี๋ยวจะตำเอามันจะรสชาติเด็ดกว่ากัน รสชาติจะเด็ดกว่ากัน รสชาติมันจะไหลลื่นกว่ากัน ก่อนเนาะอยู่ทะเลก็เมนูก็จะอารมณ์ประมาณเนี้ย จะได้ feel แบบเนี้ย แล้วเราชอบทำเองด้วยมันก็ได้ รสชาติที่ดี ก็เหมือนตำทั่วไปอะ แล้วมาทำกัน วันนี้ก็อยู่กับเมนูปูแป้นอีก เขาไปตักมา คืนก็ได้มาเยอะ แต่ไข่แดงแดงดีนะ นี่ยังไม่ได้แช่ เอานอกน้ำแข็ง นอกน้ำแข็งแล้วก็เดี๋ยวแช่น้ำปลา น้ำปลาก็ต้องต้มก่อนนะ ต้มน้ำปลาใส่น้ำตาลหน่อย ปรุงรสอ่ะ มันก็โตเต็มทีอันนี้ปูแป้นจะมันหูแต่ใส่ส้มตำนี่เสด็จเลย รสชาติไม่ต้องพูดแล้ว มันเยอะน้องให้มาเอาไง เอาไปทำกินก็อุ้ยเอามาแค่นี้พอนี่ก็ ครึ่งโลมา เอาไปมาไม่ค่อยได้ขายอะ ลมโชยดีเยอะ ไอ้ปู ยี่ห้อเนี้ยปูแป้นเนี่ย เยอะมากเลย คนเนาะ อยู่คนเละ กินเงี้ย เดี๋ยวคงต้องไปผัด เราจะผัดพริกเผานะ อารมณ์มาผัดพริกเผาน่าจะดี แกะแล้วผัดพริกเผา เดี๋ยวแช่แช่ปลา แช่ปลายำไปกินเองมัน มัน มันแดงแดงเลยเนี่ยมันกลัวเลยเนี่ย ถ้าหมดเดือนนี้ก็น่าจะหมดแล้วล่ะเดือนนี้ก็น่าจะหมดแล้ว ทำข้าวผัดก็ดีนะแกะฉีกกระดอง ทำข้าวผัด ข้าวผัดปู อันนี้น้องเขาให้ไปเอามาอีก นี่ แม่บ้านเขากำลังเลือกตัวผู้ตัวเมียปนกันปูแป้น เข้าบานเลยตอนเนี้ย อันนี้แช่ปลา น้ำปลาน้องเขาก็ทำให้ก็ต้องต้มต้องเคี่ยวอะไรอย่างดีเนาะก็ทำให้อย่างดี อันนี้คัดดองใช่ไหม น้ำปลานี่ไม่ใช่ว่าน้ำปลาแบบมียี่ห้อใส่นะน้ำปลาธรรมดาบ้านๆนะแต่ต้องมีแบบ มีรสดีอะไร ผงปนแล้วก็ไปเคี่ยว ในส่วนของไอ้น้ำปลาที่แช่เดี๋ยวทำคลิปหลังอีกทีเนาะ อันนี้ตัวเมียล้วนเลย น่าแกะฉีกมากินเล่น กินจริงนะไม่ใช่กินเล่นแล้ว นี่แกะตัวเนื้อ มีไข่ดาวโลในบ้านเขาทอดให้ ไข่ดาว กินก็ยำหนังหมู น้ำพริกกะปิหยอกดอกแค แขงเราเอง นี่คัดตัวเมียล้วนกิน ก็อยู่ชายเลก็ถุงเงี้ยเป็นของทะเลเนาะเป็นของทะเล นี่ใส่อับใส่อะไร หมดเดือนพฤศจิกาก็ไม่น่าจะมีแล้วหรืออาจจะมีมาหลงหลงอะไรเงี้ยประมาณนี้ นี่ก็ใส่อับเก็บไว้ เดี๋ยวไปแจกน้องๆมื้อเช้าไปให้น้องคนเล็กในเมือง แช่ไปโลนึงกินเป็นเดือนแล้ว มีก็แบ่งพี่แบ่งน้องกันเนาะ คนเรา อันนี้เหลือเก็บไว้ให้เด็กกิน อืม ของทะเลหากินง่ายๆขยัน ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะได้เจอ คลิปดีต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ปูแป้น